สวัสดีค่ะ วันนี้กี้จะพาทุกคนเนี่ยตามติดชีวิตกี้ทำงานในประเทศมาเลเซีย 1 วันนะคะ ก่อนอื่นเลยก่อนที่กี้จะไปทำงานในทุกๆวันนะคะกี้ก็จะมาซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เพื่อที่จะไปทำอาหารขายที่ร้านนะคะ วันนี้นะคะกี้ก็ได้อยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่เนี่ยจะอารมณ์คล้ายๆกับบิ๊กซีหรือว่าโลตัสบ้านเรานะคะ แต่ว่าทางร้านกี้เนี่ยจะขายเป็นอาหารเกาหลีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องใช้หมู แต่ว่าที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่นะคะไม่มีหมูกี้ก็ต้องออเดอร์จากที่อื่นค่ะ แต่ว่าของอย่างอื่นก็เหมือนกับบ้านเราทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ร้านกันแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยว location ร้านนะคะ เดี๋ยวกี้จะใส่ไว้ให้ข้างล่างเนาะ ก็หลังจากที่เราไปซื้อของมาแล้วมาถึงที่ร้านแล้ว ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการเปิดร้านแล้วค่ะทุกคน เตรียมของนะคะ ผักหมูหั่นเตรียมให้เรียบร้อย เดี๋ยวจากนี้กี้ขอ ไปเตรียมของสำหรับการขายก่อนนะคะ เดี๋ยวหลังจากเตรียมของเสร็จ เดี๋ยวกี้จะพาทุกคนเดินดู food court หรือว่า street food ของที่นี่กันค่ะ
Can I order? Nasi lemak. No need rice too much. No need rice too much. This one and leg. Okay. Yeah, sambal.
Sambal.
감사합니다.
This one.
아, yeah.
Kerupuk.
Yeah. Okay. How much?
11 ringgit 50 cent.
11.50. Okay.
ค่ะ ตอนนี้ก็ น่าจะประมาณ 4 จะ 5 ทุ่มแล้วนะคะทุกคน คือกี้กะว่าเตรียมของเสร็จ เซตของนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วเนี่ย กี้จะพาทุกคนเดินดูเดินชมบรรยากาศรอบๆ food court หรือว่า street food นะคะ แต่วันนี้เป็นวันเสาร์ค่ะทุกคน ลูกค้าเยอะมาก กี้เพิ่งจะมีเวลามาอัดคลิปแล้วก็พาทุกคนเนี่ยชมบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็ street food ของที่นี่จะคล้ายๆกับ street food บ้านเราค่ะ แต่ว่าจะแบ่งเป็นร้านๆนะคะ แต่ละร้านก็เมนูอาหารก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ เพื่อที่จะเพิ่มตัวเลือก แล้วก็เพิ่มความน่าสนใจให้กับลูกค้าที่เข้ามารับประทานอาหารของที่นี่นะคะ อาหารที่นี่ก็จะ มีหลากหลายนะคะให้เลือก แล้วก็ ที่สำคัญเลยค่ะทุกคน ที่นี่มีร้านหมูกระทะด้วยค่ะ แต่ว่าหมูกระทะของเขาเนี่ยจะออกเป็นสไตล์คนจีนนิดนึงนะคะ อย่างน้ำซุปก็จะมีเป็นน้ำซุปต้มยำ น้ำซุปหม่าล่านะคะ แล้วก็เนื้อเนี่ยจะถูกหมักมาแล้วค่ะทุกคนก็หมักซอสหวานบ้าง หมัก หม่าล่าบ้างก็ตามสไตล์ของคนจีนนะคะ ก็แต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ยอร่อยนะคะทุกคนเพียงแค่ว่ามันไม่ได้เข้ากับอารมณ์บ้านเราที่แบบ ย่างหมูแล้วมาจิ้มซอสหรือว่าจิ้มน้ำจิ้มหมูกระทะเนาะเพราะว่าเนื้อหรือว่าน้ำซุปเนี่ยถูกหมักมาแล้วนั่นเองค่ะทุกคน และความน่ารักของสตรีทฟู้ดค่ะทุกคน คือเขาจะมี เนี่ยค่ะ เรียกว่าเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของแต่ละร้านนะคะ อย่างเวลาที่ลูกค้ามาออเดอร์อาหารเนี่ย เขาก็จะมอบสัญลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟเล็กๆ ป้ายไฟเล็กๆนะคะ ให้กับลูกค้า แล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยแจ้งเขาว่านั่งตรงไหน นั่งโซนไหนนะคะ แล้วเดี๋ยว ทาง พนักงานเนี่ยเขาก็จะเดินไปเสิร์ฟตามโต๊ะ จะจับสังเกตตรงที่มีสัญลักษณ์จุดเด่นโคมไฟของเขาวางอยู่นั่นเองค่ะ แต่ละร้านเนี่ยก็จะเห็นไหมคะ จะแตกต่างกันออกไปเพื่อที่จะเป็นสัญลักษณ์ของแต่ละร้านนั่นเองค่ะ น่ารักมากๆค่ะ ส่วนโซนตรงกลางนะคะ จะเป็นจุดจำหน่ายเครื่องดื่มนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาออเดอร์เครื่องดื่มตรงนี้ แล้วก็กลับไปนั่งที่โต๊ะนะคะ ที่นี่การสั่งกับข้าวก็คือเราไปออเดอร์ที่ร้าน จ่ายเงินที่ร้าน หรือว่าเราจะกลับมาจ่ายเงินที่โต๊ะก็ได้ค่ะ ก็คือหลังจากนั้นเราก็มานั่งรอที่โต๊ะ เดี๋ยวจะมีพนักงานมาเสิร์ฟ ทุกคนคะ อันนี้คือลกลกนะคะ เป็น อาหารหนึ่งที่เราจะพบเห็นได้ทั่วไปในประเทศมาเลเซียเลยค่ะ ก็คือจะเป็นเสียบไม้แบบนี้เนาะ มีแบบต้มแล้วก็แบบทอด มีแบบ จิ้มซอส หรือว่าจะเป็นโรยผง หม่าล่านะคะ จะขายเป็นไม้ค่ะทุกคน แต่ละไม้ก็จะมีสัญลักษณ์ราคาแตกต่างกันออกไป โดยรวมแล้วคือลกลกเนี่ยเป็นอาหารที่ ต้องมี ทุกสตรีทฟู้ดหรือว่ามีทุกพื้นที่ที่ มีผู้คนพลุกพล่านค่ะทุกคน เป็นอาหารที่สะดวกกินง่ายแล้วก็อร่อยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีหนึ่งครึ่งแล้วนะคะทุกคน ได้เวลาปิดร้านแล้ว ก็หมดไปอีกหนึ่งวันของกี้กับโอป้านะคะ จริงๆแล้วเนี่ยที่ร้านมีพ่อครัวกับพนักงานนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เป็นวันเปิดทำงานเนาะ เพราะว่ามันช่วงที่กี้ถ่ายเนี่ยจะเป็นช่วงที่อยู่ในเทศกาลปีใหม่อยู่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกี้กับโอป้าก็เลยจะต้องมาเปิดร้านกันเอง2คนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา2คนด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ